อ้าว เฮ้ย เราทีระบุกใช่ไหมเนี่ย โอเคเราเป็นฝ่ายบุกครับเพื่อนๆเราได้ A แล้ว
山顶的弃掉了啊！
ไปเดี๋ยวใครพูดแล้ววะ
三零九七还活着。
อยู่ทีมไหนวะเนี่ย เอาวะ
我说山顶那两个反光镜
嗯。
มีคนเปิดไมค์ด้วย
拉起来了，拉！
เฮ้ย
操！
洞里面堵了个九七，
โอ้โห
洞里。
เสียงใครแม่งพูดวะ มีคนพูดด้วย ไป ไปบุกเข้าไป แหลกๆนิดนึง อย่างเดือด เดี๋ยวเข้าบีไว้ ตรงนั้นต้องมี เช็ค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  ยิงถูกป่ะวะเนี่ย
B 点里面有一个九七，
对。
啊下去了。
有人吗？
อย่างเดือด โอ้
山
看能不能看能不能从山顶走吧。
山
อืม
聘小鱼二十五以下什么？鬼子？
鬼子，
โคตรเดือด
鬼子啊，小幺二十五就是鬼子，太君。
九二十五就是鬼子，
布丁怎么跳对面去了？
他进来是排在对面。
โอ้โหติดติด ติดอะไรวะ
嗯，不是，还记得今天赢趴那个鬼子吗？
โอ้อย่างเดือด
记得呀，<laughs> 太鸡巴搞笑。
嘿，
โดน
你你们在对面
โดนข้างหลังโอ้โห
W 八六，他们直接放我过去，呜。
หายไปพูดอะไรวะ แหมต้องปิดเสียงเลยครับเสียงมันรำคาญชิบหาย <laughs> โอ้โหเสียงนี่คือแบบ พูดอะไรกันไม่รู้ เลยปิดเลยครับ ไป ของไปเราขึ้นไม่ได้ โดนด้วยนะ ข้างบนแบบมีตัว ตำรวจขึ้นไม่ได้เด โอเคสวย หมอบไว้ หมอบไว้ก่อน เอาเข้าไป ใจเย็นใจเย็น อืม ดักดักดัก แล้วบุกเข้าไป อึ๊บ ขึ้นไป โหแหลกจัดเลย มากแวะ ด้านไหนนั่นก็หืม โอ้ยังเดือด โอ้เฮ้ย แหลกโอ้โหแหลกเฉยค้างเฉย เต็งเลย โอ้โหอยู่ที่โหลเลยเนี่ย เพื่อนชุบอะไรตอนนี้เนี่ย มาร์กไม่โดนโอเคมาร์กโดนละ มาร์กไว้มาร์กไว้ โอ้โหระเบิดมาลงไว้เฮ้ย เอาเรื่อง มีการแหลกนิดหน่อย ระเบิดมาลงไหนวะเนี่ย ไว้โอ้โห มันจะโถมขึ้นมา โอ้ยด้านหลัง อือหือ โดดด้านหลัง เกิดใหม่ด้านล่าง มันจะเข้า เอ เว้ย มันจะแอบเนียน มันจะแอบเนียนเข้า เอ แม่งเอ้ย ไปเพื่อนลุง ไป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  โอ้โห รถถังอะ แล้วก็ไป โคตรเดือด เพื่อนมันไปไหนหมดอะถามแค่นี้ เสียท่าให้มันฟรีๆเลย เข้าไป เข้าไปเลย ยัดไปเลย โอเค ไว้เข้าไป เข้าไปยัดเข้าไป อย่าไปกลัว ไว้ โคตรเดือด ข้างในเพียบเลย อืมควัน ยิงทิ้งก็ไม่ได้ด้วย เอาเพื่อนเราดีกว่า ด้านหลังมีตัว อยู่ข้างบนแน่ๆเลย ด้านหลัง หลังอีกโอ้โห มันอยู่ข้างบนเว้ย สวย อย่างเดือด บนยอดเขาอะ บนยอดเขาอีก อย่ารออย่ารอ ระเบิดมันลงตรงไหน เอามันลงตรงนู้นโอเคมีตัวคอยจะล้วงยอดเขา ระวังด้วยอันตรายมาก เอาระเบิดยัดไปแล้ว ไว้เพื่อน ระวังบนหัวเราอะ หมอบไว้ โคตรเดือด โอ้ สวย โอ้โห นั่งดักไว้อือหือ อย่างเดือด บีอ่ะบี จะได้แล้วบีอ่ะนิดเดียวเอง เพื่อนโดนเคมไปก่อน ดักคออย่างนี้หน่อยดิ ขอเช็คหน่อย มันตกป้อมเอ้ยมันโยนได้ไงอ่ะ ยิงโดนเฉยเลย มากหน้าดำเลยนะเพื่อนนะ ว่ารอดักรูไว้ก่อน ดักรูไว้ก่อน ดักไว้ ไว้ บนหัวเรามี
Watch over there!
เพื่อนระวัง มันดักอยู่ มันน่าจะได้ด้านบนมา ข้างบน นิดเดียวเอง แม่งเอ้ยติดอะไรวะ ไม่ขาด โอเค ยอด อืม โอเคแตกใช่ไหม โคตรเดือด ขึ้นไม่ได้อะ เต็งว่ะ เบอร์ไป โอเคแตกแล้วใช่ไหม ขึ้นไป ตัวไล่คอหลังด้วย นิดเดียวเอง ไม่เอ้ยเดี๋ยวค้ำฟัน ลองด้วยเพื่อน บนหัวมี มาเอาก่อน โอ้ถังแตก โคตรเดือด เลาะเลาะขึ้นไปเลาะขึ้นไป ไประวัง อืม ขึ้นไม่ได้อีกตกอีก โอ้ย ตก สไลด์ตก เพื่อนกูตกไปนู่นนู่น เอ้าเพื่อนมันกดดอง อืม ลงแบบโหดๆไป มันโดนตัดว่ะ โอ้โหแล้วเพื่อนกิ้งไปนู่น มันอยู่บนหัวเราเนี่ย ฮึบ เอ้ยจะขาดแล้ว เต็งเลย โคตรเดือด เอาวะตกอีก โวย ขึ้นขึ้นไปขึ้นไป ตก ขึ้นไป ต่อขึ้นไป ตก กระสุนหมด แต่งเลย หน่วยกระสุนอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบน ถ้าปืนพกอ่ะ อาร์ พี จี ก็ไม่มี เดี๋ยวถ้าปืนพก เอาไงดีวะ อยู่บนหัวเราเนี่ย เดี๋ยวกระสุนเอากระสุนหน่อยสวย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
Eyes over there!
มาอยู่ตรงนี้ หลังเพื่อน โอ้ เปิดลงไหนเนี่ย โอ้โห โคตรเดือด เดือดจัด นิดเดียว จังหวะไม่ค่อยดี
Medic! Anybody!
เกิดใหม่ มันต้องไปขึ้นอีกแถบหนึ่งโอเค เพื่อเราจะขึ้นฝั่งนี้ เดี๋ยวไม่ได้ เพื่อเราพยายามดันขึ้นโอ้โหโดนระเบิดลงว่ะ เกิดไม่ได้เลย เอาไงดีวะ ต้องมาไล่ขึ้นใหม่ มันปืนเคาะว่ะ เอาปืนเคาะมาละเคาะ
Someone get me out of here!
ต้องเอาปืนคอมาคออ่ะระยะไกลอ่ะ เอาไงดี เพื่อนเราโอบสองฝั่ง ค่อยๆเช็คไป แล้วแหลกซะด้วยนะ โอ้โหเครื่องบิน มันต้องสอยว่ะ โอเคดึงไว้ก่อน ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
I, I don't want to die. I can't.
มีมี sniper ตัวนี้ตัวหนึ่ง
Medic! Medic!
เพื่อนไม่เห็นหรอวะ มันขึ้นแถบหนูแล้วเนี่ย มาเกิดมุมเดือดซะด้วย
Pay attention here!
อืม โคตรเดือด เดือดจัด หลายมุมเหลือเกิน ว้าวก่อน ยื้อไว้ โอ้โห เดี๋ยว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  ให้เอาระเบิดมาลง เพื่อเราจะกด A แล้ว ไม่ให้โดนล้อม
Spotted an enemy machine gunner!
โดนยิงกด เพื่อนระวัง
Have a look here.
อืม แม่งเอ้ยมุมนี้มันมีตัวอยู่ โดดไม่ขึ้น โดดโหยมันยิงได้ไงวะ มุมมันยิงไม่ได้อะเนี่ย
I need help!
มันยังยิงโดน ไปเพื่อนขึ้นไปขึ้นไป ชุบหน่อยชุบหน่อย ขอบคุณมาก ไปไปไป เราต้องพยายามไล่ตัดก่อน
Look over there!
เปิดไป ขึ้นไป โอ้โหมันแหลกว่ะ ปัญหาคือการแหลกเนี่ยแหละ ขึ้นไป โอ้โหหมดตะคอส เวรกรรม เกิด เร็ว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  เดินไป ด้านข้างก็มา โอ้โอ้โอ้เครื่องบิน โอ้โห วิ่งไม่ถูกเลยว่ะแหลกจัด แหลกแบบ เวอร์ เอาขึ้นไปขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บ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  มอบ มอบแวะ ขึ้นไปดิ ติดอะไรวะ เบื่อมากเลยติดอะไรก็ไม่รู้
I need help!
เซ็งเลยวะ อือหือ บุกยากจัด เรียบร้อย <laughs> แต่มันจริง